พยากรณ์อากาศสำหรับแขวงดินแดง เขตดินแดง วันนี้มีเมฆ
ทำไมช่วงนี้ไม่เห็นเจรอดเลย เจรอดข้างบ้านเราอะไลน์ไปก็ไม่ตอบ นี่ว่าจะถามข่าวลงทุนแกซะหน่อย
ฮะ ข่าวลงทุน ถามเจ๊แกทำไมอ่ะ
อ้าวเราไม่รู้เลยซะแล้ว เจ๊แกเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องลงทุนเลยนะ ใครๆอะในกลุ่มหุ้นแปดแปดแปดถามแกทั้งนั้น
กลุ่มหุ้นแปดแปดแปดโห แค่ชื่อก็น่ากลัวแล้วป้า โดนหลอกลงทุนหรือเปล่าเนี่ย ข่าวเชื่อถือได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ข้อมูลปากต่อปากทั้งนั้น ตรงนี้ ทวิต อัปเดตตามเทรนด์เชื่อถือได้แน่นอน
เชื่อได้อะไรทวิตต้งทวิต เฟซข่าวปลอมเพจปลอมเยอะไปหมด เอาอะไรมาเชื่อถือ เดี๋ยวนี้ใครๆก็ใช้กลุ่มไลน์กันทั้งนั้นน่ะ
ไม่เขาใช้ทวิตกัน
ไลน์ทุกคนก็ใช้ไลน์กัน
ทวิตชัวร์กว่า
กลุ่มหุ้นแปดแปดแปดที่สุด
แล้วนาเลือกแหละ
ปูเลือก Settrade ดอท คอม แหล่งรวมข่าวสารข้อมูลที่อัปเดตและเชื่อถือได้ แถมยังมีบทความและบทวิเคราะห์ที่ให้เลือกอ่านแบบจัดเต็ม หยุดเถียงกันไปที่เว็บไซต์ Settrade ดอท คอม ที่เดียวจบ
โหนาคุยกับใครอะขายของเกิน